สวัสดีท่านนี้ก็แต่กับตัวคลิปนี้นะฮะเรามีนัดกับเพื่อนนะฮะจะไปถ่ายรูปรับปริญญาให้ชานนท์กันนะฮะโอเคก็จะไปถ่ายรูปให้เขานะฮะแต่คือก่อนอื่นนะฮะเราก็จะต้องมาเก็บของกันก่อนนะก็จะมี กล้องตัวโปรดของเรานะฮะ น้องแบตแล้วดีถึงแม้ว่าน้องจะออกมาหลายปีแต่น้องก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะฮะนี่เป็นคลิปธรรมดา แต่เราสามารถสร้างสรรค์ภาพได้อ่ะน้องหนึ่งตัว สิ่งต่อมาก็แบตนะฮะแบตก็3ก้อนพอเหลือๆแล้วก็มีเมมอีก2ใบ นะนี่ ประเด็นคือ3นะไม่ใช่2ในกล้องอีก1นะฮะในกล้องอีก1แล้วก็มี อันนี้ที่เตรียมไปเผื่ออีก2ใบนะฮะ นี่แบตในมีหาเหวปาจิงโกะอะไรเต็มไปหมดนะฮะรกไปหมดอีเอาง่ายๆตั้งแต่คบกับเพื่อนอีพวกนี้นะกูรู้สึกกูชีวิตวุ่นวายชิบหายเลยเดี๋ยว ขอตัวไปเตรียมตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ มหาวิทยาลัยราชมงคลนะฮะเจอกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชมงคลนะฮะ อยู่กับอีน้องเหยินอยู่ไหนวะ น้องเหยิน เหยินโล
กูเหนื่อยวะ
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ <laughs> เยอะไปหมดเอ้ยผมมีสายขอสายกันมาด้วยเหรอ
เฮ้ยมึงเขาจะจอดรถแล้วเราควรไปยืนอยู่ตรง
ขออีกชนมาเลยค่ะ
แล้วน้องฮัลโหลหน่อย
ชานนท์บอกดีว่าจะให้ใคร
ฮัลโหลหน่อย
สวัสดีครับฮัลโหล
ถ่ายให้ บอกไปดีว่าจะให้ใครถ่ายให้ชานนท์นะ
เออชนนท์ได้ตามมันมาไหม
ก็
ได้ตามอีโจมาถ่ายไหมชนนท์พูดเหมือนตอนเช้าที่ชนนท์พูดกับเรา
พูดไรไม่เคยพูด
พูดอะไรชานนท์ก็ตบปากแตก
ไม่เคยพูด
ไปเร็ว
ผมไม่เคยพูดเรื่องนั้น
แต่ฝนจะตกมืดแล้วน่ะ วันนี้เราถ่ายได้ดีมากอะเพราะว่าแดดไม่มีเมื่อไหร่จะไปคะเดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะคะ
นี่ใช้แบบ มันจัด
อุ้ยอยากกูถามมึงได้ดีนะมาจ้าเพื่อนๆบ๊ายบายน้อย บ๊ายบาย
บ๊ายบายลาก่อนปิดห้องทุกคนไม่เปิดแล้วไม่ทำแล้วคลิปอะ
บาย ดูดอกดาวเรืองไหมเราจะพาดู ดูดอกดาวเรือง
เอาชนเอากล้องไว้กับเราก็ได้
ดูดอกดาวเรือง
มะปรางนั่งหน่อยได้ไหม
เนี่ย
กลับลำบาก
จะถ่ายไว้ทำไมมันเป็นถุงน้ำหมกแดงเหรอ
เออว่ะ
เออ เรา มาถ่ายรูปให้บัณฑิตทุกคน
มันดิบนะฮะ
เราจะหมุนให้ดู
เดี๋ยวเก๊กท่าหล่อๆดิ
สรุป บัณฑิตตากล้องถ่ายกับบัณฑิต
คือเราบอกนะตอนนี้คือมันมั่วไปหมดทุกคนโคตรมั่วเลยตอนนี้ไม่รู้ทำอะไรเลยตอนนี้ งงไปหมดนะฮะ
แม่งไอ้เหี้ยอุ้ยกระเป๋ากูอีโจ
แล้วมึงวางทำไม
ก็มึงวางไว้อะ
มาไปเดี๋ยวเดินสอง เดินสองรูปนึงรูปนึงเดินสอง
เดี๋ยวเจอกูแต่งแน่รูปทั้งหมดอ่ะ
เออชานนท์
ชานนท์ไม่ต้องถ่ายให้มันหรอกจริงๆ
พูดไงเดี๋ยวมาปางจะได้หารายได้
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับทุกคน
ชานนท์ทำอะไรอ่ะ
มันถ่ายคลิปพวกเราเอาไปประจานว่าเรา ม่วงขนาดไหน
ชานนท์ ทำเป็นเดินดิแล้วถ่ายวิดีโออ่ะ
อีโจมึงอยู่ฝั่งนี้สิ
ไม่ใช่ เอาหมวก เอา ไปถ่ายติดกับชานนท์ก็ได้แบบเวลาชานนท์เดินอย่างเงี้ยแล้วก็
แพนมาเหรอ
เออแบบเดินตามชานนท์น่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูทำให้ลูกให้ดู
เหนื่อยไอ้เหี้ยเอาดิเดินเลย
กูยังไม่เซ็ตกล้องเลยอีเหี้ยแล้วก็ชนกูตายหรอก
มองนู้นดิมองนู้นด้วย
เดินไม่หลอก
แล้วมึงรถมา
เดินอีกรอบเดินอีกรอบ
อ้าขาแล้วตั้งกับพื้นไปเลย
ลูกเตะกระเด็น
สรุป
ทำไมลูก
ไม่มึงต้องดูรถด้วยนะเดี๋ยวกูถ่ายเบื้องหลังให้
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปากแตกลูก
นี่นะ มืดไม่ไหวว่ะชนน
เดี๋ยวว่ามาทำไมครับ เอากล้องไปไหน
อุ้ยมึงอย่าไปเตะโกโปนะ
มึงจะเตะโกโปรนะตีข้างหลังมึงนะ ปากสัตว์ปังกู
ไม่กูเซ็ตให้เพื่อนอยู่ไง
แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนกูจะเปิดจอตรงไหนวะ
ไลวิวเหรอ LV
ปังมาก่อนเลย
อีเหี้ยปิดเลยไม่บอก
มองให้กูวางกระเป๋าไว้เหรอ
เออวางกระเป๋าเลยวางโทรศัพท์เอ้ยวางกล้องไว้บนกระเป๋าเลยกระเป๋าค่า
ว่าทำไมเปิดไม่ได้ที
ให้เธอเดินแบบนี้
เฮ้ยเขาถ่ายอยู่
ไปถ่ายโบเล็กก่อนเถอะปะ
เออไปบัวเหล็กก่อน
ไปไกลก่อนอะไปที่มันไกลๆก่อน
ก็เดี๋ยวจะเดินไปบัวเหล็กกันนะทุกคน
ทันปะ
กูเหมือนตากล้องมืออาชีพเนาะดูดิไอ้เหี้ยทั้งกล้องหนึ่งกล้องสองวิดีโอเหี้ยไปเรื่อยเลยเหมือนจับตังอุปกรณ์อะกูอะตอนเนี้ย คือสภาพดิ กล้องหนึ่งกล้องสองพร้อมกระเป๋าพร้อมกับหมวกอี ธนนท์นะจะว่าไปจะเอาอีกเหรอวิดีโออะ
พอแล้ววิดีโอไม่ต้องก็ได้
ไปยัง
เน้นภาพพอ
เน้นภาพเหรอ ถ้าเน้นภาพเอาตัว
เต็มตัวได้ปะ
ได้
จับเลย เป็นไงขอดูผลประกอบการหน่อยดิ
ผลประกอบการขึ้น error
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
นอน ขอกล้องหน่อยได้ไหมเครื่องกล้องไหนก็ได้กล้องใครก็ได้ กล้องกูแบตกล้องมึงแบตหมด
มึงเอายางออกก่อนได้ไหม โมหลบหน่อยขอถ่ายมัน มองก็หนึ่งสอง
โอเคโอเค
โมกูพอแล้วโอเคไม่ต้อง
เอ้ยอย่าเพิ่งกูไอ้นี่อยู่
ถ่ายไปกี่รูปแล้วเนี่ย100 รูปแล้วมั้ง
โอ้โห มาปางบานเลยอะ
ป้าเนี่ยถ่ายเยอะสุดแล้วมั้ง
เราไปบัวเหล็กเลยก่อนทุกคนรอมันสองคนนะไม่ถึงหรอกบัวเหล็กอะ
ดีครับ
นี่คือบัณฑิตของเรานะฮะ เป็นเพื่อนที่ทำได้ทุกอย่างนะฮะกูอะ ถ่ายเสร็จก็ต้องเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางกันนะฮะ
ไหนอะ
เฮ้ยไม่ต้องกอดดิ
มาด้วยดิมาสี่คนตั้งกล้องก็ได้
นี่ตอนนี้ ไม่ใช่ เฮ้ยได้ว่ะโอ้แจ๋วเลย
มา
ปังมันถ่ายวิดีโออยู่เฮ้ย
เร็ว
ขอบคุณพ่อแม่ที่ส่งเสีย
เก็บ
ดีใจด้วยนะ
ถ่ายรูปครอบครัวไง
ดีใจด้วยนะเนี่ยดีใจด้วย
เออ
เอาไหม
มาของชานนท์มันถ่ายได้มึงวาง
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ไปวางตรงนู้นไปวางอุ้ยชานนท์มาด้วยไปวางตรงนู้นเร็ว กูวางกล้องอีโจดีๆ
อุ้ยกล้อง ไอ้โจไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งด่า
กล้องกู มึงดูกล้องกู
ทำไมรู้สึกว่าพวกมึงกลัวกูด่ากันจังวะ
ไปตรงไหนไอ้โจไปงูเออกูอยู่ไง
นี่
มีลูกสองคนลูกสองคนไปเออกูอยู่กับพ่อเอวฉันอยู่กับพ่อ
แล้วปางต้องอยู่ริม
ไว้อยู่ริมบอก
ขอบคุณพ่อแม่ที่
อุ้ยมึงดูเสื้อกู
อยากให้มันแบบเก็บเต็มเท้ายัง อ๋อนี่ก่อนนี่ก่อน
นี่อะไรอ่ะ
มือกับมือ
มันยังไม่ได้ถ่ายเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ขอบนี่ไงถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
ขอบคุณพ่อแม่ส่งเสีย
เยี่ยมมาก รักลูกของสองคนที่สุด เรามาถ่ายแบบบ้าๆบอๆกันดีกว่ามา มันถ่ายรูปได้ใช่ไหมชานนท์
ได้
เหมือนเมื่อกี้อะมา
ถ่ายได้ถ่ายได้
ป้ามา มือเชื่อ รัดมา
อีจอเป็นพ่อทำตัวดีๆ
มาชานนท์มาตรงนี้เลย
มาปางมาตรงกลาง
มา
ให้โมกับโจอยู่ข้าง
ลูก
กอดคอกอดคอ
แบบ
ก็คอ เป็นพ่อตามตัวดี
เอายังไม่ได้ถ่ายเลย
อีจอมึงเป็นพ่อมึงทำดีๆ
มันต้องกดยังไงอะกดอ๋อไปถ่ายวิดีโอเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เออ
ปล่อยพลังเหรอ
ไม่
ปล่อย
มันจะแบบถ่ายรูปไง
อ๋อมันไอ้นี่ไง
อันนี้ซ้อมถ่ายแบบพ่อแม่ได้เลยเนี่ย ช่องใช่ไหม
ชานนท์กดหัวกู ไปมุมอื่นมาเถอะ
เออจริง
ไปมุมอื่นบ้างไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว
พ่อแม่
ไอ้เหี้ยลูกพ่อแม่ที่ส่งเสียไอ้เหี้ยคิดได้ไงวะ
ปะ
ชานว GoPro เราไปด้วย
เฮ้ยผมไม่เห็นนะเนี่ยจะโดนเกือบเตะแล้ว
เราจะไปถ่ายรูปให้มันต่อนะฮะ
เป็นไงเต็มตัวหรือว่าคือ
มาเข่า
เข่าเลยเมื่อกี้ ขอเต็มตัวหน่อย
เต็มตัว
แบบให้เห็น รองเท้าเลยอะ
ไปนั่งนั่นไปนั่งนั่น ไปนั่งนั่นทำท่าแบบใส่แว่นแบบ เออนั่นแหละเออ บังโกโป เฮ้ยมุมเนี้ยสวยชานนท์
เราต้องมาทางไหนวะ
ขี่คอบวชหน้า
เออ
แล้วชุดคล้ายๆด้วยนะ
ลาเต้
ไม่ต้องขี่จริงไม่ต้องขี่จริง
จำรักนะ
เดี๋ยวโจหลังหัก
ได้
มาเฮ้ยโจเป้าขาด
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราจะไปสนามกีฬากันนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังไปถ่ายรูปไปชันนที่สนามกีฬากันนะฮะ
ไม่จำกัดนะ
พี่ผมไม่ไหวเหมือนกันพี่
ถ่ายตรงนี้นานๆนะนั่งดูบอลก่อน กรรมการ จานุนอนันต์พับจานุนอ่ะ
สีน้ำเงิน
เอ๊
มึงไม่เกรงใจขามันเลยนะ
อุ้ยมันตัดขาได้
เออกับแม่
ด้านซ้ายของอาจารย์นะเป็นพัทยา
ไม่นอนเลยนะ
แล้วแล้วแล้ว ยังไม่ยิง
เชียร์ฝั่งไหนซ้ายขวา
ไม่รู้
เฮ้ย
เออน่ะกรรมการให้เขาวิ่งเลย มาถ่ายรูปรับปริญญาได้ feel เชียร์บอลเฉย
มาถ่ายรูปนะฮะมาถ่ายรูปตรงสนามบอลสรุปคือไม่ได้ถ่ายรูปนะฮะมานั่งเชียร์บอลนะฮะยังไงฮะยังไงฮะบัณฑิตมาทำอะไรบัณฑิต
กำลังมันเลยครับ
ฮะ
กำลังมัน
กำลังมา
เออกำลังมาเหมือนกัน
สรุปคือมาถ่ายตรงสนามบอลก็ไม่ได้ถ่ายนะฮะไม่มานั่งเชียร์บอลกัน บ๊ายบาย อีนี่ก็ถ่ายไม่หยุดนะฮะแบตเครื่องสุดท้ายและเมมเครื่องสุดท้ายของ GoPro ของฉันนะฮะ
แสงมาแล้ว
แสงมาแล้วนะฮะแล้วก็อยู่กับบัณฑิตของเราเหมือนเช่นเคยนะฮะไปบัณฑิตจะไปถ่ายตรงไหนฮะ
แต่ตรงต้นไม้
ไม่ใช่ที่มาถ่ายให้เพื่อนเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานเช้า
ไม่ได้มาตรงนี้เลย
อ้าว
ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปมันก่อนนะฮะแล้วก็เลิกถ่ายก่อนเพราะว่าตอนนี้คือเมมจะหมดแล้วนะฮะ บัณฑิตจะกลับไปเหรอ
เออเร็ว
เหยิน
ประตู3
บ่ายกล้องดิ
ๆเดินกันนะ
สับไคร้หน่อยเร็ว
อย่าลืม
เพื่อ
กดไลค์กดตะไคร้
กดไลค์
ลง
จับตะไคร้
เอง ลงหน้ากับมัน
เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ไม่มีแรงแล้วนะฮะ
แต่ นั่งรถไปแต่งหน้ากับมันกูก็ต้องนอนนอน
บ๊ายบาย